เหมือนเดิมครับ เจอกันตอนเช้ากับเซียนล้มโต๊ะ พวกเรามาเฉลยแนวทางวิเคราะห์บอลรอดชัวร์ครับ ตามพวกเรามาพาบวกทุกวันแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งมีแนวทางแบบ VIP แจกให้ฟรีทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ @spl24 ย้ำนะครับ spl24 อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆ เป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผม เอาละครับมาลุยแนวทางประจำวันพุธที่ 20 กันยายนกัน เริ่มที่คู่ VIP ของเซียนล้มโต๊ะในศึกยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม A ครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดรังอาริอันส์อารีนารับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนตี 2แฮนดิแคปแรกบาเยิร์นเหนือกว่า 1.0 ทีนี้มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เสือใต้บาเยิร์นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในขณะที่ทีมเยือนแมนยูแพ้ 3 ชนะ 2 ต่อกันด้วยผลงาน 5 เกมเหย้าของบาเยิร์นพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของแมนยูแพ้ถึง 4 ชนะนัดเดียว ตัดมาที่ Head to Head 5 นัดหลังที่เจอกัน ปรากฏว่าเสือใต้ดีกว่าครับ ชนะไป 3 เสมอกัน 1 และเป็นแมนยูชนะครั้งเดียว และต่อกันด้วยความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เสือใต้บาเยิร์นจะอดใช้งานมานูเอล นอยเออร์ ลาฟาเอล เกเรโล แต่ขุมกำลังโดยรวมถือว่าพร้อมเต็มสูบครับ อย่างแฮร์รี่ เคนกองหน้าตัวเป้า โทมัส มูลเลอร์ แซกนาบี้ โจชัว คิมมิดที่กล่าวมาเนี่ยลงครบทั้งหมด แถมยังมีตัวรุกจิ๊ดจ๊าดอย่างจามามูซิล่าครับ เกมนี้จะได้ลงตัวจริงอีกด้วย ตัดมาทางฝั่งทัพปีศาจแดงครับ จะอดใช้งานลุคชอ เมสันเมาส์ ไทเลอร์มาลาเซีย อารอนวันบิซาก้า ที่บาดเจ็บทั้งหมด ขุมกำลังยังดูน่าเป็นห่วงครับ แนวรับที่ใช้ได้ก็จะมีลิซันโดมาติเนสกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ รวมถึงเลกิลอน และก็เดโกดาโล แดนกลางยังเป็นตัวหลักครับ คาเซมิโล บูโน่ เฟรนันเดส กับอีริกเซน ส่วนตัวรุกก็ยังเป็นมาคาแรชฟอร์ด ลาสมุทฮอยลุนกับอเลฮันโดกานาโช คู่นี้ครับเป็นบอล VP ของเซียนล้มโต๊ะ ใครอยากรู้ว่าพวกเราจะชี้แนวทางไปที่ทีมไหน อย่าลืมแอดไปที่ Line @spl24 ก่อน 3 ทุ่ม อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปที่ @spl24 แล้วเจอกันก่อน 3 ทุ่ม ต่อกันในคู่ที่ 2 ครับ ตอน 5 ทุ่ม 45 เป็นเรอัล มาดริดเจอกับยูเนียนเบอร์ลินแฮนดิแคปก่อนไหล เรอัล มาดริดเหนือกว่า 1.25 เรามาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าถิ่นราชันชุดขาว โหดมากชนะรวด 5 นัด ในขณะที่ยูเนียนเบอร์ลินครับ พวกเขาแพ้ 2 ชนะ 3 ซึ่งเป็นการแพ้มา 2 เกมติด ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าหลังสุดของเรอัล มาดริดพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของยูเนียนเบอร์ลิน พวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 ในขณะที่ Head to Head ครับทั้ง 2 ทีมนี้เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก มาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าถิ่นราชันชุดขาวจะอดใช้งานวินิซิอุส เอแดมิลิเตากับตีโบกุตัวครับ แต่ว่านักเตะตัวหลักคนอื่นยังมีความพร้อมอยู่ครับ อย่างเช่นจูดเบลลิงแฮม ลูก้าโมดริช โทนี่โครส กับโรดิโก ในส่วนความพร้อมของยูเนียนเบอร์ลินครับเรียกว่าสมบูรณ์เกือบ 100% ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยและทัศนะคู่นี้ครับเรอัลมาดริดเนี่ยตอนนี้ถือว่าฟอร์มโคตรโหดอยู่ในโหมดแบบอาฆาตเลยพวกเขา5นัดหลังไม่แพ้ใครเลยตอนนี้นักเตะมีความมั่นใจสูงครับแถมเกมนี้เป็นนัดแรกของยูฟา แชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามาดริดเนี่ยเป็นเจ้าของถ้วยบอลรายการนี้บวกกับยูเนียนเบอร์ลินครับเป็นฝ่ายที่มาเยือนเบอร์นาบิวซึ่งในบ้าน5นัดหลังของเรอัลมาดริดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับแม้ว่าผลงานของทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินครับ5เกมหลังเกือบจะดีครับชนะถึง3แพ้2แต่เป็นการแพ้ถึง2เกมติดอย่างที่ผมบอกและเห็นเลยว่าฟอร์มพวกเขาเหมือนสะดุดลงไปด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมา 1.25 ครับมั่นใจเลยว่าราชาชุดขาวจะเป็นฝ่ายบุกอยู่ข้างเดียวครับไอชนะเนี่ยมันชนะชัวร์อยู่แล้วอยู่ที่ว่าลูก2ลูก3เนี่ยมันจะมาตอนไหนแค่นั้นเองคู่นี้อยู่ต่อชุดขาวคือทางที่สวยใส สกอร์ที่คาดเรอัลมาดริดชนะ 3-0 มาต่อกันในคู่ที่3ครับตอน 5:45 เหมือนกันเป็นเบนฟิก้าเจอกับเรดบูลซัสบวกแฮนดิแคปก่อนไหลเจ้าถิ่นเบนฟิก้าเหนือกว่า 1.25 เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเบนฟิก้าชนะถึง 4 แพ้แค่นัดเดียวในขณะที่เรดบูลซัสบวกไม่แพ้ใครเสมอ 1 ชนะ 4 ต่อกันด้วยผลงาน 5 เกมเหย้าของเบนฟิก้าพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ในขณะที่ผลงาน 5 เกมเยือนของเรดบูลซัสบวกชนะถึง 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเช่นกันทั้ง 2 ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเกมนี้คือการเจอกันครั้งแรกต่อกันด้วยความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าถิ่นเบนฟิก้าจะหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดยูลาเซกกองหลังที่มีการบาดเจ็บข้อเท้าเพียงคนเดียวครับที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดในขณะที่ฝั่งเรดบูลซัสบวกครับตัวเจ็บเยอะกว่าทั้งสตาฮินยาปาฟโลวิชเฟอร์นันโดเปโดนิโคลัสคาพาโย มามาดีดิอัมบูและเปเตรัตคอฟที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดคือพวกที่บาดเจ็บครับและด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับเบนฟิก้าเหนือกว่า 1.25 ผมมั่นใจเลยว่าอยู่เจ้าบ้านมีลุ้นมากกว่าเพราะฟอร์มเกมเหย้าของเบนฟิก้าครับถ้าไม่นับเกมอุ่นเครื่องถือว่าดูดีสุดๆพวกเขาชนะมาได้ทุกนัดครับและไม่เสียซิงเลยสักประตูแม้แต่ลูกเดียวในขณะที่ฝั่งของซัสบวกทีมเยือนฟอร์มก็แข็งแกร่งมากเช่นกันพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับเพียงแต่ว่าตัวเจ็บของซัสบวกมันมีเยอะมากและเป็นตัวที่ค่อนข้างมีผลต่อเกมด้วยผมมองว่าเบนฟิก้าจะยิงทะลุแฮนดิแคป 1.25 ไปได้ครับยิงได้เล่นในบ้านพวกเขาต้องกุม 3 แต้มไว้ก่อนและด้วยสไตล์บอลของเบนฟิก้าอยู่แล้วชนะแค่ลูกเดียวไม่เคยพอครับผมอยู่ต่อเบนฟิก้าถูกทางสกอร์ที่คาดเบนฟิก้าชนะซัสบวก 3-0 มาต่อกันในคู่ที่ 4 ครับเป็นบราก้าเจอกับนาโปลีตอน 1:45 แฮนดิแคปก่อนไหลนาโปลีเหนือกว่า 0.5 เรามาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าถิ่นบราก้าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นเดียวกับทีมเยือนอย่างนาโปลีพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นกันต่อกันด้วยผลงาน 5 เกมเหย้าของบราก้าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในขณะที่ฟอร์มเกมเยือนของนาโปลีดูไม่ค่อยดีชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 และคู่นี้ครับเคยเจอกันครั้งเดียวเมื่อปี 2012 ตอนนั้นเป็นนาโปลีที่เอาชนะบราก้าไป 3-1 มาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ ฝั่งเจ้าถิ่นบราก้าอาจจะต้องลุ้นเช็คฟิตปราการหลังคริสเตียนโบคากับมิดฟิลด์อาลีเอลมุสลาตีหน่อยครับ นอกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลใจ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนนาโปลีครับ สามารถส่งนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงบู๊ได้ คู่หูอย่างโอซิมเฮนกับคาวาลัสเกเลีย ออกสตาร์ตตัวจริงแน่นอน บวกกับมีมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างซิลินสกี้ครับ คอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้วย และด้วยแฮนดิแคปครับที่เปิดมานาโปลีเหนือกว่า 0.5 ผมขออยู่รองเจ้าบ้านครับ คิดว่าอยู่รองเนี่ยได้เปรียบในการลงทุนมากกว่า ทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าเป็นทีมระดับท็อปของลีกตัวเองทั้งคู่ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสุดๆ ก็คือผลงานเกมเหย้าของบลาก้า 5 นัดล่าสุดครับ ถ้าเจอทีมในลีกเดียวกัน พวกเขาไม่ชนะเลย แต่ต่างกันครับ ถ้าเกิดเจอทีมจากต่างลีกเมื่อไหร่ พวกเขาตบได้หมดทุกทีม ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนนาโปลีครับ พวกเขาเป็นแชมป์เก่าของกันโชซีซั่นที่แล้ว แต่กลับทำผลงานซีซั่นนี้ ได้ค่อนข้างผิดฟอร์มครับ ยิ่งในผลงานเกมเยือน 5 นัดหลังสุด พวกเขาชนะเพียงแค่ครั้งเดียว หลุดเสมอไปถึง 3 และก็แพ้ไป 1 นัดครับ ส่วนในเกมเยือนล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับเจโนในลีกมา มองในเชิงของเกมลูกหนังผมมั่นใจว่าบราก้าจะไม่แพ้คาบ้านในเกมนี้ครับ โอกาสจบเสมอมีค่อนข้างสูง ขอรองบราก้าที่ 0.5 ผาเพลิน สกอร์ที่คาดบราก้ายันเสมอนาโปลีได้ 1-1 มาต่อกันในคู่ที่ 5 ครับ ตอนตี 2 เป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับ PSV แฮนดิแคปก่อนไหลอาร์เซนอลเหนือกว่า 1.25 เรามาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ต้องบอกว่าดีมากๆเท่ากันเป๊ะ ต่างฝ่ายต่างชนะ 4 ครั้ง และก็เสมอคู่แข่ง 1 นัด และใครจะเชื่อครับว่าผลงาน 5 เกมเหย้าของอาร์เซนอลกับผลงาน 5 เกมเยือนของ PSV ก็ดีเหมือนกัน ชนะ 4 เสมอ 1 เหมือนกันเป๊ะเลย ต่อกันด้วย Head to Head ที่ทั้ง 2 ทีมเจอกัน 5 นัดหลัง ปรากฏว่า PSV ดีกว่านะครับ ชนะถึง 2 เสมอกัน 2 และเป็นอาร์เซนอลชนะแค่ครั้งเดียว เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลถือว่าห่างหายไปนานกับฟุตบอลถ้วยหูใหญ่ ครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อปี 2016-17 ครับ และก็โชว์ผลงานรอบแบ่งกลุ่มแบบสวยหรู พวกเขาไม่แพ้ใครเป็นที่ 1 ของกลุ่ม แต่ว่าก็ไปได้แค่รอบ 16 ทีมครับ ดันไปแพ้เสือใต้แบบเละเทะด้วยสกอร์รวม 10-2 เกมนี้ครับทัพปืนใหญ่จะมีนักเตะเจ็บยาวอยู่ 3 คนก็คือจูเลียนทิมเบอร์ โทมัสปาเต กับโมฮัมเหม็ดเอลนินี อีกทั้งในเกมล่าสุดครับที่เบียดชนะเอเวอร์ตันไป 0-1 กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับก็มาเจ็บกล้ามเนื้อไปอีกคน ซึ่งนัดนี้พวกเขาน่าจะใช้เลอันโดรทอสซาครับที่เป็นคนยิงประตูชัยนัดที่แล้ว ลงเป็นตัวจริงเล่นแทน ในขณะที่ทีมเยือนครับผลงานในลีกยอดเยี่ยมจริงๆ พวกเขาชนะรวด 4 นัด ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของลีก แต่สำหรับรายการนี้ครับครั้งสุดท้ายที่มาเล่นก็ต้องย้อนไปเมื่อปี 2018 ถึง 2019 ซึ่งปีนั้นอาจจะไม่น่าจดจำครับเพราะพวกเขาเป็นบ๊วยของกลุ่มและเก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มตกรอบไป และก่อนที่จะมาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้ครับ PSV เนี่ยไปเพลย์ออฟถล่มเรนเจอร์ด้วยสกอร์รวม 7-3 และถ้าดูจากชื่อทีมในกลุ่มครับก็ถือว่า PSV เป็นทีมที่มีลุ้นจะเข้ารอบน็อกเอาท์เลย ถ้าเขางัดฟอร์มเก่งในลีกมาใช้กับบอลยุโรปได้ พวกเขาคือทีมที่น่ากลัวครับ ส่วนนัดนี้เนี่ยตัวที่เจ็บของ PSV ก็มีมาโรจูเนียร์กับอัลมันโดโอบิสโป ที่เจ็บเข่าพักยาวครับ ส่วนที่ต้องเช็คฟิตก็มีดาวรุ่งอย่างเฟรดริกออมเปกาและด้วยแฮนดิแคปที่อาร์เซนอลเหนือกว่า 1.25 ครับ ผมมองว่ากำแพงมันสูงใหญ่เกินไป มองกันตามทรงเนี่ยผลงานในลีกของทั้งคู่ถือว่าดีกันสุดๆครับณตอนนี้ แต่เชื่อว่าอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่ จะมีแรงกดดันมหาศาลครับที่แบกความคาดหวังของแฟนๆเอาไว้ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้มาลงเตะในถ้วยนี้นานถึง 6 ปี ส่วนทางกับ PSV ครับที่แรงกดดันเนี่ยน้อยกว่าเยอะ เพราะเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าชื่อชั้นเป็นรองทำให้พวกเขาเนี่ยดูจะเล่นสบายมากกว่า ถึงจะเป็นการเล่นออกเยือนก็ตามครับ และที่สำคัญก็คือ head to head ครับ PSV จะเหนือชั้นกว่านิดๆด้วยซ้ำ อีกทั้งในรายการยูโรปาลีกปีที่แล้วก็อยู่กลุ่มเดียวกัน เกมนั้นในบ้านอาร์เซนอลครับ เอาชนะ PSV ไปได้แค่1-0 เท่านั้น ในขณะที่เกมที่เล่นในบ้าน PSV เนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ถึง 2-0 และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาอาร์เซนอลเหนือกว่า 1.25 ผมมองว่ามันแรงแพงเกินเบอร์ ทีมเยือนมีดีพอไม่แพ้ขาดครับ ให้อยู่รอง PSV ที่ 1.25 และแถมอีกหน่อยครับ คู่นี้เนี่ยมันเป็นบอลบุกทั้งคู่ คิดว่าน่าจะยิงโชว์แฟนๆ ให้หายคิดถึงครับ ขออยู่สกอร์สูง 3 ลูกไปด้วยเลย สกอร์ที่คาดก็คือเสมอกัน 2-2 หรือไม่ก็อาร์เซนอลชนะ 3-2 ปิดท้ายในคู่ที่ 6 ครับ ตอนตี 2 เป็นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนอริชซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้แฮนดิแคปก่อนไหลเสมอเสมอกำแพงสูงต่ำ 2.75 ทีนี้เรามาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมต้องบอกว่า ดูดีสวยหรู ชนะถึง 4 และก็แพ้ครั้งเดียวเท่ากันเป๊ะเลย ในขณะที่ผลงาน 5 เกมเหย้าของนอริชซิตี้พวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ต่อกันด้วยผลงาน 5 เกมเยือนของเลสเตอร์ โคตรโหดครับ ชนะรวด 5 นัดเลย ตัดมาที่ head to head 5 นัดหลังที่เจอกันเลสเตอร์ดูดีกว่าชนะไปถึง 3 เสมอกัน 1 และเป็นนอริชชนะแค่ครั้งเดียว ต่อกันด้วยความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าทีมนอริชเนี่ยถือว่ามีฟอร์มที่ดีครับ 6 เกมพวกเขาเก็บไปถึง 13 คะแนน ถ้าเกมเหย้าเนี่ยชนะรวดเลย แกร่งจัดเลยครับตอนนี้ แนวรุกพวกเขาช่วยกันผลิตสกอร์ไปแล้วถึง 15 ลูกครับ ตัวเด็ดของเขาก็คือโจนาธานโร แนวรุกฝั่งซ้าย ที่ตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมครับ 6 นัด ซัดไปแล้ว 4 ประตู ในขณะที่ทีมเยือนครับหลังจากที่ตกชั้นไปฟอร์มก็ดีไม่แพ้กัน แข่งไป 6 นัด พวกเขามีถึง 15 แต้ม แถมเกมล่าสุดครับ พวกเขาดับซ่านักบุญเซาท์แฮมป์ตันคาบ้าน อดีตคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกไปถึง 1-4 ตอนนี้ครับสภาพความพร้อมทีมมีเจ็บแค่คนเดียวก็คือเดนิส แพลสมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมครับที่บาดเจ็บหลัง นัดนี้นำทัพโดยเจมี่วาร์ดี้กับเคชี่แมคเคเทียปีกดาวรุ่งครับ ที่ใน 4 นัดซัดไปแล้วถึง 3 ประตูทัศนะคู่นี้ครับถือว่าเป็นเกมที่สูสีกันสุดๆ แนวรุกพวกเขาดีเยี่ยม เกมรับเป๊ะเวอร์ รูปเกมคู่นี้ครับน่าจะมีการจบสกอร์กันน้อย พวกเขาน่าจะเล่นบอลกันแบบระมัดระวังซะมากกว่าครับ โดยเฉพาะทีมเยือนเลสเตอร์จะมาตั้งรับครับ และอาศัยจังหวะโต้กลับใช้ความเร็วของเจมี่วาร์ดี้ ซึ่งอย่างที่รู้ครับ แม้ว่าจะอายุมากแล้ว แต่ถ้าปล่อยให้วาร์ดี้หลุดเนี่ย ก็เบิกสกอร์ได้ทันทีเหมือนกัน เกมนี้มั่นใจเลยครับว่า เพียงแค่ประตูเดียวเนี่ย จะเป็นการตัดสินเกมได้เลย ด้วยกำแพงสูงต่ำที่เปิดมา 2.75 แนะนำเลยครับ อยู่ต่ำไปเลย ยิงกันไม่ขาดแน่นอน และถ้าเลือกฝั่งจริง ๆ ครับ ผมขออยู่ทีมเยือนมั่นใจว่าความเก่าพวกเขามีมากกว่า น่าจะเบียดเฉือนชนะไปได้ สกอร์ที่คาดก็คือนอริชซิตี้แพ้เลสเตอร์ 0-1 และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ @spl24 ย้ำนะครับ @spl24 เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี